ทนายตั้มฝากถึงพี่อัจให้นัดวันเปิดคลิปหลักฐานคดีแตงโมลั่นพร้อมไปดูเสมอทนายตั้มเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ปมคลิปหลักฐานคดีแตงโมพร้อมเหน็บทนายเดชาไม่เข้าใจทำไมต้องกระแนะกระแหนกันด้วยเอ่ยเตือนหากพี่อัจฉริยะเปิดคลิปให้ดูเมื่อไหร่ระวังทนายเดชาจะเงือบไม่ไหวแล้วอย่ามาออดอ้อนขอความเมตตานะครับโดยทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดได้โพสต์ล่าสุดว่าผมเห็นพี่อัจออกข่าวว่ายินดีจะเปิดเผยคลิปให้ผมเป็นการส่วนตัวไม่ออกสื่อผมยินดีไปดูครับนัดวันเวลามาได้เลยเบอร์เดิมหรือจะติดต่อผมผ่านนักข่าวมาก็ได้เพราะตั้งแต่เรามีคดีความกันผมไม่มีเบอร์ติดต่อพี่แล้วรออยู่นะครับวันไหนก็ได้นัดมาได้เลยเพื่อน้องแตงโมผมว่างเสมอประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้รู้กันสักทีว่าคลิปเจ้าปัญหานี้จะทำให้คดีนี้ไปในทิศทางไหนถ้ามีคลิปจริงคดีพลิกแน่นอนครับพี่โลกนี้ไม่มีใครใช้โศกนาฏกรรมของผู้ตายมาล้อเล่นกับความไว้เนื้อเชื่อใจของคนไทยทั้งประเทศหรอกครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วผมเชื่อว่าพี่อัจฉริยะต้องมีคลิปเด็ดไว้ผมได้เห็นแล้วจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ